โอ้
สั่ง
ซังภาษากวยเขาเรียกซัง
สั่ง
เอาไว้ส่งสัญญาณกัน
เวลาส่งสัญญาณก่อนที่จะเอาออกไปคล้องช้าง สมัยก่อน
โอเค
อืม
ออกไป
หรือว่าไปคล้องช้างแล้วอยู่ในกรุงในป่าหัวหน้าเผ่า หัวหน้าเผ่าคือว่าเขาเป็นไอ
อาจารย์
อาจารย์เป็น
หมอใหญ่เขาหมอช้าง
หมอใหญ่ช้าง
หัวหน้าเขาพูดง่าย
หัวหน้าเขาคือหมอใหญ่ช้างไปอยู่ในปงในป่าอย่างนี้เขาก็
กับหัวหน้าถือได้
ให้สัญญาณ ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
อืม
นี่ก็ตัวนี้เขาคือว่า
ถ้าเป็น
ส่งสัญญาณ
จะออกไปก็ให้สัญญาณ
ครูก็พอ ถ้าเป็นครูก็พอเขาเรียกพออย่างนี้นะ
ส่งสัญญาณเสียง อ๋อพอ
<laughs> เป็นใหญ่กว่าเขาอย่างนี้นะ
<laughs> เออเขาจะ
ของพวกนี้
ครับ
หมอช้าง
อืม
เสียงมันเป็นยังไงครับลุง
นี่ยังแย่อยู่เอาเป่าให้ดูหน่อยหน่อยนิดนึง
ผมยังไง ลุงเลยลุงลองเป่าดีกว่า
ผมเป่าไม่ได้ ต้องให้เขาเป่า
อ๋อ
ของเขาต้องให้เขาเป่า ถ้าให้ผมเป่าเดี๋ยวมัน
อ๋อ
ได้ยินไหมก็ที่เปิดทุกวันอ่ะ
อ๋อนี่บอก เวลาเขาทำการแสดง
ฮะ ดีแล้ว
เห็นไหมเหมือนไหม
เออ
นั่น มันยังตันอยู่ข้างหนึ่ง
โอ้ ให้เอาไหม ลุงศักดิ์แย่ให้
มาดูว่าได้แล้วได้แล้วจะเอาไปนู่น
อ๋อ
หาของนี่แหละ
เอาไปใช้งานจริงเอาไปใช้งานจริงเอาไปใช้งานจริงใช่ไหม
ของพวกนี้นะ ที่เอาใช้งานจริงครับแต่ว่า แต่ไอมีที่มาที่ไปแกเป่าได้อยู่ผมยังไม่มีพี่น้องแต่บางคนเขา ยังอายุน้อยกว่าผมเขาก็เป่าอยู่แต่ว่าผมไม่เป่าครับคือว่าผมยังให้เกียรติ
อืม
ผู้
ผู้สูงผู้ใหญ่
ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่
ผู้เฒ่าผู้แก่แต่อาจารย์
ครับ ผมให้เกียรติเสมอ
เป่าเป่า
คือให้เฉพาะคนที่อายุมากเป่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ อายุน้อยก็เป่าได้แต่ว่าบาง คนนั้นเขามีตัวเองเขาก็เป่าได้ที่แบบไม่ใช่ของผมผมก็ไม่อยากจะเป่า
ครับ
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป่าดีกว่าให้คนเฒ่าคนแก่เป่าดีกว่า แกอายุ70 กว่าแล้ว
อ๋อ70
70
อ๋อ
ลงแล้วครับผม
ฮะ72แล้ว
72แล้วครับ
โอ้โห
72ผมได้ยินข่าวคนอายุ70กว่ามีเมียอายุ19ออกข่าวเมื่อวันก่อน
ครับ โอ้
โอ้ตรงนี้ก็เอาได้10
เออ
ปีก็ยัง
เอาได้เหมือนกันแต่จะเอา
เออ
ไม่อยากได้แล้วอายุเยอะแล้วไม่อยากได้
ไม่ใช่ 10 ปีหรอกไม่ใช่ 19หรอก 18 ปีแกเอาได้แก
อายุเยอะแล้ว
เออ
ได้ยินข่าวลุงศักดิ์ได้ยินข่าวไหมอ่านข่าวเจอไหม
ได้ยินข่าวได้ยินข่าวถ้าเป็นแบบผมน่ะ72
ได้ยินอยู่
73ปี
อยู่ได้5 วันเมียหนี
ไม่เป็นไรแต่ว่าแต่อย่างผมน่ะผมอายุป่านนี้นะผมไม่เอาแล้วครับ
ออกข่าวอย่างนี้ตามหาเมีย
อายุ18 19 ปี20 ปีผมยังไม่เอาเลยครับ
ไม่ก็เอาแล้ว
คือว่า
พูดไป
มันเป็นไปไม่ได้คือว่าเขายังเป็นลูกอยู่อะ
อื
ยังไงยังไงก็เป็น
ม
รุ่น
จะเรียกยังไงจะพูดยังไงก็เป็นลูก
น่าจะเป็นรุ่นเหลนหรือว่ารุ่นลูกอ่ะก็ได้ว่ารุ่นเหลนก็ได้นะ
อ่า ครับผมรับทราบรับทราบ
เออผม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ผมปกตินะผมคนที่ความมีความคิดที่ดีที่สุด
เอาเมื่อวานเป็นพูดอย่างนี้
เออ
ผมพูดทุกวันนะครับผมพูดประจำ
เออ
ผมพูดประจำครับ